Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นคลิปวิดีโอข้อมูลของสเกิร์ตซึ่งตัวสเกิร์ตเนี่ยครับก็เป็นอาจารย์ของเจ้าชายนั่นเองนะครับหรือตาทักเลียของเราอะนะครับเราต้องบอกเลยนะครับว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่ามีผู้เล่นหลายๆคนเหมือนกันนะครับที่ไม่รู้จักตัวของสเกิร์ตนะครับตรงนี้ก็ทำความเข้าใจได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเกม Genshin Impact ก็มีผู้เล่นจำนวนมากนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นแล้วก็เพิ่งจะสนใจเกมนี้นะครับดังนั้นในวันนี้ครับผมจึงจะมาเล่าข้อมูลเบื้องต้นที่ทางตัวเกมเนี่ยมีนะครับเกี่ยวกับตัวของอาจารย์ของไอ้เจ้าชายอย่างสเกิร์ตเนี่ยนะครับว่าเธอเป็นใครกันแน่ และข้อมูลทั้งหมดที่มีในตอนนี้ครับก่อนที่ patch สี่จุดสอง จะอัพเข้ามาเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเบื้องต้นครับก่อนที่ผมจะไปเล่าเรื่องราวของสเกิร์ตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ยครับก็คงจะต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนที่ได้เล่นเนื้อเรื่องของเกม Genshin Impact มาเนี่ยทุกคนก็น่าจะเล่นผ่านเนื้อเรื่องของชายมาบ้างนะครับหรือใครที่เล่นจบ chapter ของหลีเย่ไปแล้วเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักชายอะนะซึ่งชายนะครับถือได้ว่าเป็นผู้บริหารลำดับที่ สิบเอ็ด ของ Harbinger หรือก็คือเป็นผู้บริหารของฟาทุยนะครับซึ่งผู้บริหารของฟาทุยเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นตัวตนที่เก่งมากๆครับคือแบบแข็งแกร่งมากๆนะครับเพราะว่าฟาทุยเนี่ยเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปเทรวัตเลยก็ว่าได้ ซึ่งในหลีเย่เนี่ยเราก็จะเจอกับชายนะครับที่สามารถแปลงร่างเป็น The Four Legacy ได้ซึ่งก็คือไอ้ร่างใส่เกราะนะครับซึ่งไอ้เจ้าร่าง The Four Legacy นะครับก็เป็นร่างที่เกิดมาจากพลังงานของ Delusion หรือก็คือเนตรมารที่ทางฟาทุยเนี่ยทำการประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมานั่นเอง ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันครับว่าร่าง The Four Legacy เนี่ยเป็นร่างที่แข็งแกร่งอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าร่างร่างนี้ครับสามารถใช้ได้ถึงสองธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำหรือธาตุไฟฟ้านั่นเองนะเรียกได้ว่าแข็งแกร่งสุดๆไปเลยครับแต่ถึงแม้ว่าตัวของชายเนี่ยจะไม่ได้ใช้ร่าง The Four Legacy ครับตัวของชายเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่ถือว่าเก่งระดับ top top ของทางเกม Genshin Impact เลยก็ว่าได้ครับในฝั่งของเนื้อเรื่องนะครับเขาเนี่ยเชี่ยวชาญการใช้งานอาวุธในทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นดาบดาบใหญ่หรือว่าจะเป็นมีดอะไรต่างๆนานาเนี่ยครับใช้เก่งมากๆเลยนะแต่ gameplay ในเกมนะครับทุกคนจะเห็นนะครับว่าชายเนี่ยถือธนูแล้วก็ใช้ธนูในการยิงเป็นอาวุธหลักใช่ไหมครับซึ่งมันก็มีเหตุผลอยู่นะครับชายเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะใช้อาวุธที่ไม่ถนัดที่สุดเพื่อที่จะได้ฝึกฝนอาวุธชิ้นนั้นไปเรื่อยๆเขาจะได้ใช้อาวุธนั้นได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้นครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งกาจเอามากๆแต่หลายๆคนก็ไม่ทราบนะครับหรือว่าคิดว่าชายเนี่ยเป็นคนที่เก่งกาจมาตั้งแต่แรกหรือบ้างก็คิดว่าชายนะครับเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ในการต่อสู้มาตั้งแต่เกิด ซึ่งต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดถนัดเลยครับตัวของชายครับมีเรื่องราว background บางอย่างครับที่ทำให้เขาเนี่ยเก่งกาจในการต่อสู้แล้วก็ชำนาญในการใช้อาวุธต่างๆ ซึ่งเรื่องราวตรงนี้ครับจะอยู่ในเรื่องราวของตัวละครที่ สี่ หรือก็คือ Character Story ในบทที่ สี่ ของตัวชายนั่นเองครับโดยสำหรับใครที่ไม่มีตัวชายเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอ่าน dialogue ให้ฟังแล้วกันนะครับซึ่ง dialogue ที่ทางตัวเกมให้ข้อมูลมาก็มีประมาณนี้ครับทาทาเกลียนั้นไม่ได้เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ในการต่อสู้ที่โดดเด่นอย่างที่ทุกคนคิดกัน แต่มันเกิดขึ้นมาจากประสบการณ์ที่สำคัญสุดๆในครั้งนั้น ซึ่งเขาเองก็ไม่อยากที่จะเอื้อนเอ่ยถึงมันให้กับคนอื่นได้ฟังสักเท่าไหร่ ในตอนที่เขาอายุได้ สิบสี่ ปี เขาได้หนีออกจากครอบครัวที่แสนจะน่าเบื่อหน่ายพร้อมด้วยดาบสั้นหนึ่งเล่มและกระเป๋าที่มีแต่ขนมปังอยู่ในนั้นเขานั้นได้หลงอยู่ในป่าและถูกไล่ล่าด้วยหมีรวมถึงฝูงหมาป่าครับจากนั้นเขาก็ดันได้ตกลงไปในรอยแยกของพื้นโลกที่ลึกจนมองไม่เห็นพื้นที่อยู่ด้านล่างเลยที่นั่นครับเขาได้พบเจอกับโลกโบราณที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ไม่มีสิ้นสุดและได้พบเจอกับนักดาบลึกลับที่นั่นหรือจะพูดว่าอาณาจักรแห่งความมืดได้สังเกตเห็นเด็กหนุ่มที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานจะพูดแบบนั้นก็ได้ครับซึ่งไอ้เจ้าหุบเหวลึกที่ว่านะครับแม้ว่าตัวของชายที่กลายเป็นทาทาเกลียหรือกลายเป็นผู้บริหารของฟาทุยแล้วก็ตามเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะตามรอยกลับไปสืบไอ้เจ้าหุบเหวลึกลับที่ว่านั้นได้เลยครับซึ่งในช่วงเวลาที่ตัวของชายตกลงไปในหุบเหวลึกนะครับตลอดช่วงเวลาสามเดือนที่อยู่ในนั้นเนี่ยนักดาบที่ตัวของชายพบเจอนะครับก็ได้สอนเทคนิคการท่องไปในก้นเหวลึกให้เขาได้อย่างอิสระซึ่งนักดาบคนนั้นก็ไม่ใช่ใครครับเขาก็คือสเกิร์ตอาจารย์ของชายนั่นเองครับซึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตลอดช่วงระยะเวลาสามเดือนนั้นเนี่ยตัวของชายเนี่ยได้บ่มเพาะความสามารถในการต่อสู้ที่ไม่มีสิ้นสุดท่ามกลางธรรมชาติที่ชื่นชอบความวุ่นวายปั่นป่วนของเขาครับซึ่งก็พูดง่ายๆครับว่าสเกิร์ตเนี่ยเป็นคนสอนชายในระหว่างสามเดือนนั้นนั่นเองครับซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นตลอดระยะเวลาสามเดือนที่อยู่ท่ามกลางความมืดมิดหรืออยู่ท่ามกลางหุบเหวลึกนั่นส่วนชายเนี่ยก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกเลยครับซึ่งตรงนี้ครับมันมีเรื่องที่แปลกอย่างมากอยู่ครับอย่างที่บอกนะครับว่าตัวของชายเนี่ยอยู่ใน Abyss หรือหุบเหวลึกเนี่ยเป็นระยะเวลากว่าสามเดือนแต่บนโลกความเป็นจริงครับพ่อแม่แล้วก็พี่น้องของชายเนี่ยได้ออกตามหาชายหลังจากที่ชายหายไปสามวันแล้วก็เจอชายเนี่ยอยู่ในป่านั่นเองครับซึ่งในตอนที่ชายอยู่ในป่าเนี่ยเขาก็ได้ถือดาบสั้นที่เต็มไปด้วยสนิมอยู่ในมือของเขาโดยก็อย่างที่บอกนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่าชายเนี่ยกลับมาจาก Abyss ได้อย่างไรแต่ที่แน่ๆครับเวลาใน Abyss กับโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างมากเลยครับใน Abyss สามเดือนแต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ยยังเพิ่งผ่านไปไม่ถึงสามวันดีเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งหลังจากนั้นครับชายก็ได้จบการประจนภัยครั้งแรกใน Abyss ของเขาไปทั้งอย่างนั้นและนั่นก็เป็นเหตุผลครับที่ทำให้ชายเนี่ยเก่งกาจในการต่อสู้ครับเนื่องจากเขาเนี่ยได้ฝึกฝนกับสเกิร์ตเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นครับโดยจากข้อมูลใน Voice Line อีกหนึ่งอันที่เกี่ยวข้องกับสเกิร์ตนะครับชายได้พูดเกี่ยวกับสเกิร์ตว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้เจออาจารย์มากี่ปีก็ไม่อาจจะจำได้แล้วครับแต่ครั้งต่อไปถ้าเกิดตัวของชายเนี่ยมีโอกาสได้ประลองกับอาจารย์อีกครั้งแล้วก็ตัวของชายเนี่ยก็หวังว่าอย่างน้อยตัวเขาจะสามารถบีบบังคับให้เธอจะต้องใช้สองมือในการต่อสู้ให้ได้ครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสเกลหรือความแข็งแกร่งของสเกิร์ตเนี่ยขนาดชายในตอนที่เป็น Harbinger หรือกลายเป็นผู้บริหารที่เก่งกาจไปแล้วนะครับเขาก็ยังไม่มั่นใจเลยนะครับว่าจะสามารถทำให้อาจารย์ของเขาเนี่ยใช้สองมือในการต่อสู้ได้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวของสเกิร์ตเนี่ยเป็นตัวละครที่ scaling ความเก่งนะครับมัน beyond ไปแล้วนะซึ่งตรงนี้ครับอธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าเกิดตัวของสเกิร์ตเนี่ยปรากฏตัวให้เราเห็นใน patch สี่จุดสอง เนี่ยมันก็เท่ากับว่าตัวของสเกิร์ตเนี่ยอายุน่าจะเยอะ มากๆแล้วครับเพราะอะไรใช่ไหมครับเนื่องจากอย่างที่บอกไปครับว่าตอนแรกที่ชายตกลงไปใน Abyss เนี่ยเขาตกไปสามเดือนครับแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันผ่านไปยังไม่ถึงสามวันเลยด้วยซ้ำนะครับดังนั้นจึงเท่ากับว่าถ้าเกิดบนโลกจริงเนี่ยผ่านไปเป็นปีแล้วเนี่ยใน Abyss ก็อาจจะผ่านไปแบบหลายสิบปีแล้วก็ว่าได้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยครับอาจจะเป็นไปได้ครับที่ตัวสเกิร์ตเนี่ยอาจจะเป็นอมตะหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับไม่หมดเพียงเท่านั้นครับตัวของชายนะครับในเนื้อเรื่องเนี่ยยังได้บอกใช่ไหมครับว่าสเกิร์ตเนี่ยได้สอนชายให้เดินทางใน Abyss ได้อย่างอิสระดังนั้นเนี่ยครับตัวของสเกิร์ตเนี่ยน่าจะมีความสามารถในการไปมาในที่ต่างๆของ Abyss ได้แล้วไอ้เจ้ามิติที่เราเห็นใน trailer สี่จุดสอง ครับมันไปเกี่ยวอะไรกับ Abyss ล่ะแล้ว Abyss เนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรกับน้ำบรรพกาลหรือเปล่าปลาวาฬตัวนั้นเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปรอติดตามกันดูอีกรอบหนึ่งครับแต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นครับใน patch สี่จุดศูนย์ นะครับทางตัวเกมก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าสาเหตุที่สเกิร์ตเนี่ยรับตัวของทาทาเกลียหรือรับตัวของชายเป็นลูกศิษย์เนี่ยก็เนื่องจากตัวของชายครับสามารถสัมผัสได้ถึงไอ้เจ้าปลาวาฬตัวขนาดมหึมาได้นั่นเองนะครับตัวของสเกิร์ตก็เลยยอมสอนเทคนิควิชาการต่อสู้ต่างๆของตัวเองเนี่ยให้กับชายได้เรียนรู้ไปนะครับโอเคครับและนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของสเกิร์ตนะครับตัวละครหญิงสาวแสนสวยที่ไม่ได้สวยเพียงแค่รูปนะครับความสามารถของเธอเนี่ยแม้จะยังไม่ได้แสดงออกมาให้เราเห็นอย่างเป็นประจักษ์นะครับแต่จากตัวอักษรและ dialogue ต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเธอเนี่ยก็ทำให้เรารู้นะครับว่าตัวเธอเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าตัวละครสเกิร์ตนะครับน่าจะเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้นะเพราะว่ามันน่าเล่นได้จริงๆครับแหมท่านอาจารย์ครับเห็นในตอนครั้งแรกนี่อุทานเลยครับว่าชายนั่นอาจารย์นายเหรอโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้ครับเอาละครับก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ยังสงสัยอยู่นะครับว่าสเกิร์ตเนี่ยเป็นอาจารย์ของชายจริงๆหรือเปล่าหรือว่าไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าสเกิร์ตเป็นใครก็หวังว่าถ้าเกิดได้มาฟังคลิปนี้แล้วทุกคนก็จะเข้าใจแล้วก็รับรู้ข้อมูลเบื้องต้นของสเกิร์ตนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดในอนาคตมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับท่านอาจารย์แสนสวยคนนี้ผมก็จะทำการทำออกมาเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ